ปิดท้ายเบรกแรกกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่ประเทศโคลัมเบียครับก็จะกลับมาแข่งขันรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายในช่วงเช้าวันพุธนี้ตามเวลาประเทศไทยครับ ฟุตบอล ยู ยี่สิบ หรือว่าเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับที่ประเทศโคลัมเบียก็เดินทางเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นไปดูกันที่ทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเต็งครับโดยเอลิก ลาเมล่ามิดฟิลด์จากสโมสรโรม่าก็ออกมาบอกว่าการพบกับอียิปต์นั้นไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยครับเพราะว่านักเตะอียิปต์นั้นมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งซึ่งนักเตะอาร์เจนตินาจะประมาทไม่ได้ครับขณะที่จาเมส โรดริเกสนักเตะคนสำคัญของทีมชาติโคลัมเบียเจ้าภาพในครั้งนี้ครับก็บอกว่าการพบกับคอสตาริกานั้นโคลัมเบียจำเป็นต้องเล่นอย่างเต็มที่ครับและก็โชว์ฟอร์มให้ดีเมื่อเปรียบเทียบกับเกมในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งถ้าหากโคลัมเบียทำได้เช่นเดียวกับรอบแบ่งกลุ่มนั้นก็จะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆได้อย่างแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีจะกลับมาเตะรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้าย สี่ คู่ครับในช่วงเช้าวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ตามเวลาในบ้านเราโดยมีคู่ของโปรตุเกสพบกับกัวเตมาลา อาร์เจนตินาเตะกับอียิปต์แคเมรูนพบกับเม็กซิโกและก็เจ้าภาพโคลัมเบียพบกับคอสตาริกาครับ